สวัสดีครับอยู่ผมเช่นเดิมนะครับบอยชาโคนะครับ วันนี้นะครับจะพามาดูกระบะแคปนะครับที่ขายดีแล้วก็พร้อมชุดแต่งนะครับอีกหนึ่งคันนะครับก็คือเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ที่อยู่ด้านหลังผมนะครับก็ราคาขายนะครับคันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสนเก้าพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์นะครับเช่นเดิมครับ สองจุดศูนย์ ลิตรนะครับให้กำลังแรงม้า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นะครับแล้วก็แรงบิดอยู่ที่ สี่ร้อยห้า นิวตันนะครับอันนี้จับคู่กับเกียร์ ธรรมดา หก สปีดนะครับรุ่นนี้นะครับจะต่างจากเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส ก็คือก็คือเจ้าตัวเกียร์นะครับตัวนี้จะมีแต่เกียร์ธรรมดานะแต่ถ้าลูกค้าต้องการเป็นเกียร์ออโต้นะครับก็ขยับขึ้นไปเล่นเป็นเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล เอส เลยนะครับผม มาดูกันนะครับก็มีการตกแต่งอะไรกันไปบ้างนะครับก็ด้านหน้านะครับ แน่นอนนะครับคันนี้นะครับปกตินะครับด้านหน้าโคมตัวนี้ครับก็จะเป็นไฟหน้าแบบฮาโลเจนปกติธรรมดานะครับอันนี้เราได้อัปเกรดนะครับด้านหน้าให้เป็นไฟแบบโปรเจคเตอร์นะครับพร้อมกับไฟ Daytime Running Light ที่มีไฟกระพริบวิ่งอยู่ในโคมแบบนี้นะครับด้านในนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนเจ้าตัวสีนะครับให้เป็นสีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับสีตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะมีสีน้ำเงินแบบนี้นะครับสีขาวแล้วก็สีแดงนะครับลูกค้าก็ลองเลือกเอานะครับแล้วก็ตัวโคมแน่นอนนะครับโคมด้านในของเขาเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นเหลี่ยมแบบนี้หรือเป็นกลมก็ได้นะครับผม แล้วก็เจ้าตัวไฟหรี่ตัวนี้ก็เปลี่ยนสีให้นะครับปกติจะเป็นสีเหลืองนะครับตัวนี้ก็เราจะเป็นสีขาวนั่นเองครับ และหน้ากระจังนะครับก็ได้มีการเปลี่ยนใหม่นะครับถอดเจ้าตัวกระจังเดิมที่เป็นโลโก้ Ford ขนาดใหญ่ออกนะครับก็เล่นเป็นตัวฟอนต์นะครับที่เป็นแบบทรงคล้ายๆ Raptor นะก็เป็นฟอนต์ เอฟ โฟร์ อาร์ ดี ที่เป็นคำว่า Ford แบบนี้นะครับตัวนี้ลูกค้าก็สามารถเลือกสีได้นะครับจะเป็นสีดำล้วนอย่างนี้หรือว่ามีการตัดลวดลายตามตัดขีบสีแดงอะไรอย่างนี้ก็แจ้งบ่อยมานะครับอันนี้เดี๋ยวเราทำให้ได้นะครับผม แน่นอนครับอุปกรณ์มาตรฐานนะครับก็ยังมีให้อยู่นะครับไล่ลงมาทีละจุดนะ อุปกรณ์มาตรฐานกระตะขอลากจูงด้านหน้าตัวนี้ก็ยังมีมาให้อยู่ครับกับเจ้าตัวเริ่มต้นเรามีให้อยู่แล้วเรามีให้ทุกรุ่นนะครับของทาง Ford นะครับตะขอลากจูงนะ แล้วก็จะมีตัวช่องไฟตัดหมอกนะครับตัวนี้เอาไว้อัปเกรดเพิ่มเติมได้นะครับลูกค้าสามารถไปติดเพิ่มเติมได้นะเขามีช่องเอาไว้ให้ติดตั้งเพิ่มเติมแล้วนะครับ มาต่อที่ด้านข้างนะครับก็เป็นในเรื่องของเจ้าซุ้มล้อนะครับซุ้มล้อตัวนี้ก็เป็นขนาดหกนิ้วนะครับที่มีหมุดนะครับซุ้มล้อตัวนี้ก็เลือกได้นะไม่ชอบหมุดก็บอกแบบเรียบนะครับซุ้มล้อตัวนี้ก็วิ่งไงไม่หลุดนะเพราะว่าเราจะยึดนะครับจากตามน็อตเดิมที่อยู่ในซุ้มล้อแบบนี้นะครับบอกงี้ก่อนตัวสเปคนะครับของช่วงล่างด้านหน้าของทาง Ford นะครับก็จะเป็นปีกนกนะครับเป็นปีกนกอิสระด้วยนะนะครับสองชั้นนะครับพร้อมกับคอยสปริงแล้วก็เหล็กกันโคลงให้นะครับตัวนี้ก็จะมีการเกาะถนนที่ดีนะครับและการให้ตัวที่ดีนะครับแล้วแข็งแรงด้วยนะครับเพราะมันเป็นสองชั้นนะครับเป็นหล่อขึ้นรูปขึ้นมาสองชั้นเลยนะครับ อ่ะมาต่อแม็กยางนะครับแม็กยางตัวนี้ก็เป็นของรุ่นแวมไพร์นะครับก็ตัวนี้จะมีสีให้เลือกนะเจ้าตัวลายนี้นะครับแวมไพร์ตัวนี้นะครับก็จะมีสีเห็นไหมครับจะเป็นแดงเงาตัดกับดำเงาแบบนี้นะครับสีแดงตัวนี้เราสามารถเลือกได้นะมันจะมีสีแดงนะครับแล้วก็สีเงินแล้วก็สีดำอะไรอย่างเงี้ยครับลูกค้าสามารถเลือกได้แต่นี่ลูกค้าอยากตัดให้มันเป็นดำแดงนะครับก็ เลือกได้นะแล้วก็ตัวแม็กขนาดก็จะเป็นขนาดสิบหกนิ้วนะครับของเดิมมันก็เป็นแม็กสิบหกนิ้วนั่นแหละแต่นี้เรามาอัปเกรดตัวหน้ายางแล้วก็เปลี่ยนยางให้มันเป็น all terrain แบบนี้นะครับแล้วยางตัวนี้รับเป็นยาง Hankook นะขนาดยางเป็นสองหกห้านะครับความหนาของแก้มยางอยู่ที่เจ็ดสิบนะตัวนี้เจ็ดสิบก็ค่อนข้างที่จะหนาและทำให้รถดูไม่เตี้ยนะยางนี้เราวิ่งได้ทุกสภาพถนนนะไม่ว่าจะเป็นถนนปกตินะครับหรือถนนลูกรังเราสามารถวิ่งได้นะครับ Hankook นี่ไม่เห็นนานแล้วอันนี้ลูกค้า request ครับเป็น Hankook ทุกทีก็จะเป็น Hankook Maxxis อะไรพวกนี้ครับโตโยอะไรพวกนี้ลูกค้าสามารถเลือกได้ นะครับ ต่อมาด้านบนนะครับก็จะมีในเรื่องของ ไฟเลี้ยวนะครับที่ติดกับกระจกแบบนี้นะครับของเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus ตัวนี้นะครับแล้วก็สติ๊กเกอร์ เลือกได้นะมีให้เลือกกว่าสี่สิบลายหรือลูกค้ามีไอเดียจะตัดชื่อตัวเองหรือใส่ชื่อตัวเองอย่างเงี้ยก็แจ้งไปมาครับเดี๋ยวให้ช่างออกแบบให้แล้วก็ให้ลูกค้าดูก่อนที่จะแปะนะแล้วก็ก่อนที่จะตัดด้วยนะครับ ด้านบนก็จะมีคิ้วกันสาดให้ทั้งหมดสี่ชิ้นฟิล์มนะครับบอยติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้นะครับก็อย่างดีเลยดำนอกสว่างในนะจะเป็นหกสิบ สี่สิบ แปดสิบก็สามารถเลือกได้นะครับแล้วก็จะมีเบ้ากันรอยให้แบบนี้กุญแจตัวนี้นะครับเป็นกุญแจแบบรีโมทนะปลดล็อกที่กุญแจได้เลยนะครับแต่ยังเป็นไขสตาร์ทอยู่นะยังไม่ได้เป็น push start นะครับถ้าเป็น push start ก็ขยับไปอีกรุ่นหนึ่งเลยนะ แล้วก็ในเรื่องของ roll bar เหล็กก็ตัวนี้จะเป็นแบบแขนยาวนะครับก็ เราสามารถอัปเกรดติดตั้งอุปกรณ์ตะแกรงได้แบบนี้นะครับแล้วก็จะมี ตัวจับโหนถ้าเราเวลานั่งด้านหลังนะก็จะมีตัวจับให้แบบนี้นะครับฝาถังก็มีการครอบให้นะครับก็ไล่ชุดครอบมาให้หมดเลยนะครับน้ำมันนะครับเติมเป็นดีเซลนะครับไม่ว่าจะเป็น บี เจ็ด บี สิบ หรือว่า บี ยี่สิบ ตัวนี้ก็สามารถเติมได้นะครับความจุของถังก็อยู่ที่ประมาณแปดสิบลิตรนะครับด้านหลังก็จะเป็นในเรื่องของช่วงล่างด้านหลังนะจะเป็นโช้คไขว้ที่อยู่นอกแคสซีนะครับแล้วก็มีแหนบซ้อนให้นะครับก็บรรทุกได้ หนึ่งจุดสาม ตันนะครับค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับ ด้านท้ายก็จะมีในเรื่องของเจ้าตัวครอบไฟท้ายให้แบบนี้นะครับพร้อมกับเจ้าตัวเห็นไหมกันชนนะครับที่เป็นกันชนเหล็ก แบรนด์เดียวกับเจ้าตัว roll bar ของเรานะครับตัวนี้จะเป็น Outlander เหมือนกันรุ่นนี้ก็ขายดีนะเพราะว่าการดีไซน์ของเจ้าตัว roll bar กันชนท้ายแบบนี้มันจะช่วยบดช่วยป้องกันด้านข้างเนี่ยเวลาเราจะเฉี่ยวชนอะไรพวกนี้ตัวนี้กันชนก็จะบังให้ไม่ให้ถึงตัวรถอันนี้ก็ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับพร้อมกับเจ้าตัวห่วงโอเมก้าแบบนี้ให้สีแดงแบบนี้ลูกค้าเปลี่ยนสีได้นะนี่แจ้งนี่แจ้งมาได้ครับแต่ส่วนใหญ่ลูกค้าก็ชอบเป็นสีแดงนั่นแหละนะครับแล้วก็ที่เห็นชัดนะครับอันนี้ก็คือติดสติกเกอร์ลงไปนะครับคำว่า Ranger ตัวนี้ ถ้าลูกค้าอยากให้มันเด่นชัดนี้ก็แนะนำเป็นสติกเกอร์ก็ได้ หรือว่าอยากให้มันนูนขึ้นมาก็ทำเป็นอ่าตัวอะคริลิกแปะก็ได้ครับผมอ่ะโอเควันนี้นะครับบอยพามาดูอ่าเจ้าตัว เอ็กซ์ แอล Plus นะครับที่แต่งแบบนี้ประมาณนี้นะครับ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็ลองติดต่อมาหาบอยดูตอนนี้บอยมีการจัดโปรอยู่ด้วยนะครับ ก็ลูกค้าท่านใดสนใจทักมานะ ที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ ห้า เก้า สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า ห้า หรือจะทักมาหาบอยที่ ไอ ดี ไลน์ก็ได้ เดี๋ยวบอยจะแปะไว้ให้นะครับ วันนี้บอยชาโคต้องขอตัวลาไปก่อน คลิปหน้าเจอกันใหม่คลิปนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ